กิจกรรมสืบเสาะอิสระ ความลับของไข่ ตั้งคำถามเชิงคณิตศาสตร์ ไข่ไก่แต่ละกองทำไมมีขนาดไม่เท่ากัน ทำไมราคาของไข่ไก่ในตลาดมีราคาไม่เท่ากัน รวบรวมความคิดและคำศัพท์ ขนาดของไข่ไก่ไม่เท่ากัน ไข่ไก่แต่ละราคา มีตัวเลขติดอยู่เรียกว่าเบอร์ คำศัพท์ เบอร์ของไข่ไก่
ตัวอะไรคะ
ไข่เจียวจ้า
แล้วทำไมขนาด แล้วทำไมไข่ที่ตลาดขนาดไม่เท่ากันครับ
เขาขายเป็นเบอร์จ้า
ปฏิบัติการสืบเสาะโดยการสอบถามแม่ค้าจากตลาดร่วมเจริญไผ่ท่าโพ และการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
ไข่แต่ละเบอร์ถึงราคาไม่เหมือนกันครับ
เพราะไข่มันมีน้ำหนักไม่เหมือนกันจ้ะ เพราะว่าไข่เขาจะชั่งคัด ตามน้ำหนัก แล้วราคาของไข่มันก็เลยไม่เท่ากัน เบอร์ใหญ่สุดก็คือเบอร์0เบอร์0จะมีน้ำหนักมากกว่าเบอร์1 2 3 4เบอร์แต่ละเบอร์มันจะมีน้ำหนักไม่เท่ากัน มันก็จะเรียงตามราคาและน้ำหนักของไข่ มันก็เลยจะเรียงตามเบอร์
แบบรูปทางคณิตศาสตร์ ไข่ที่มีเบอร์ที่มีตัวเลขมีค่าน้อยจะมีน้ำหนักมากและขนาดใหญ่ ไข่ที่มีเบอร์ที่มีตัวเลขมากจะมีน้ำหนักน้อยและขนาดเล็ก ตรวจสอบและใช้แบบรูปโดยการสอบถามร้านขายผลไม้ ชั่งน้ำหนักและหาค่าเฉลี่ย
อะไรอีกไหมครับที่แบ่งตามเบอร์เหมือนไข่
เป็นส้มอะค่ะ ก็จะมีไซส์มีเบอร์เหมือนกัน
ตัวใหญ่สุดมีเบอร์6 สุดคือเบอร์สี่ที่เอามาขายที่ร้าน
เท่าไหร่70เท่าไหร่คะ
70
เขียนฟองที่หนึ่ง
อภิปรายผล
ส้ม ไม่เหมือนไข่ตรงที่ จะวัด ใหญ่ จากเลขที่เยอะกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นำเสนอข้อมูล
จากที่เราไปสำรวจตลาดมาครับพบว่า
ไข่ที่มีเบอร์น้อยที่สุดจะมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ ไข่ ที่เบอร์เยอะที่สุดจะมีขนาด เล็ก
ส้มไม่เหมือนกันครับ ส้มถ้ามีเลขเยอะ จะ ใหญ่สุด ส้มที่มีเลขน้อย จะ ขนาดน้อย ครับ